เอ้าค่อยคือบ่โหดในอันอื่น ค่อยคือมาโหดในอันนี้อีกเดี๋ยว <laughs> ดอกอันนั้นอยู่ในป่านะงามๆสีขาว
ดอกหยัง
ดอกคือหวานเนี่ย ดอกสีขาวๆอยู่ในป่านะว่าเอามาอยู่
ผู้เฮ็ดคอนเทนต์ครีเอเตอร์ <laughs> บ่ได้โพสต์หลายมื้อละ <laughs> หดหู่กับชีวิต <laughs> ความสุขมันน้อยลง ไม่อยากทำอะไรเลย <laughs> เออ ขนาดความสุขมันน้อยลงเด้อ
อืม แชร์ไปยัง
ยายปอกหน่อไม้ หาหน่อไม้ไร่มา หน่อไม้ไร่ หน่อไม้ยามแลงจ้ะ ฝนก็ตกอยู่ แต่หน่อไม้มันยังบ่ทันได้ออกดี หน่อไม้ก็เอาไปหมก ไปแกงก็แซ่บดี หน่อไม้สดเนาะ
อืม
หน่อไม้สด แกงใส่เห็ดปวก <laughs> ตอนนี้เห็ดปวกมันก็ออกอยู่ แต่มันแข็ง เห็ดปวกนะมัน มัน มันบ่หวาน มันเหี่ยว บ่แม่นว่ามันเหี่ยว มันอิหยังว่ามันแก่ มันแก่แล้วมันก็เลยบ่หวาน เห็ดปวกแพงเดะ เพิ่นขายกิโลเท่าใดแล้วเห็ดปวกนะตอนเนี้ย
สามร้อย
โอ้ สามร้อยมันก็ถูกว่ะ
เห็ดปวกใหญ่
แต่หูที่เท่าใดเห็ดปวกใหญ่เหรอ
เห็ดปวกใหญ่
ถ้าเห็ดปวกเล็กแพงอยู่นะ อืม เห็ดปวกใหญ่กิโลละสามร้อย เห็ดปวกน้อยประมาณเท่าใดครึ่งหนึ่งหกร้อยบ่ห้าร้อยหกร้อย เพิ่นมาค้ามาขายตอนนี้เห็ดมันก็ฮ้อไอ้ตอนนี้อากาศมันร้อนเห็ดมันอีออก บางคนก็ได้มากินละ
มีหน้าตาคนปอกหน่อไม้
อืมปอก
โอ้หน่อไม้ที่ปอกเสร็จแล้ว
ผู้ห้า
ได้เอาไปแกง
ยันแต่ยันแต่เอยจ่อย
ยันเอินจอยยันเอ้ยจอย
ห้าหนึ่งไป
ยังกินบกบ่ได้ต้องห้ามเอาไว้เรื่อย
บกก็คือเหลือน้อย เออดีบ่รู้นี่บกคืออิหยังบ่แม่นบก บกบ่แม่นพื้นดินเด้
แต่ว่าอีบ่ได้กิน
บกก็คือเหลือน้อย
แต่ก็พอได้ยังกิน
เหลือน้อยแล้วเรากันเลย
ยังกินนี้ต้อง เลี้ยน้อยบ่ได้ต้องไปห้ามเอาไว้รถ ยันเอื้อยจอยไล่บ่เฮอไป เพราะว่าเอื้อยนี้ คือส่งอีย่านน้ำหนักลด ได้ บ่ละหนอสองหนอสามหนอ ยายมาค่า
ค่ะ
ลากค่าลอย